ำมัน ออกแบบโอ้โหอะไรเยอะแยะเยอะแยะก็ใช่ออกแบบหมดเลยแล้วตกลงออกแบบแปลว่าอะไรครับ แปลว่าอะไรดี ทีนี้ออกแบบเนี่ยคือการแก้ปัญหานะครับ การออกแบบนี่คือการแก้ปัญหาการแก้ปัญหาเรามันมีหลายๆระดับนะครับเพราะฉะนั้นพอเราพูดถึงการแก้ปัญหาเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเรามองในสิ่งรอบๆตัวเราเนี่ย คิดว่ามีปัญหาไหม มีไหมครับ มีไหมครับ มีแล้วตอนเราแก้ปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่เรากลัวอะไร กลัวล้มเหลวและอันหนึ่งที่ผม ไม่รู้เหมือนกันมันเหมือนกับสังคมเราอะ ใครทำผิดเป็นยังไง คนเขามองเรายังไงถ้าใครทำผิด โอ้โหคุณแย่คุณล้มเหลวคุณ เพราะฉะนั้นถามว่าคนจะกล้าแก้ปัญหาไหมเนี่ยการแก้ปัญหามันมาเพราะความล้มเหลวมันเรื่องปกตินะครับ ตอนที่ผมทำงานอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยมีกฎอยู่ข้อหนึ่งนะครับที่ใช้ในองค์กรเลยที่ฟิลิปส์เนี่ยเขาบอกจะทำยังไงก็ได้เนี่ยให้คุณล้มเหลวมากที่สุด นะครับในเวลาที่สั้นที่สุด เราห้ามซ้ำผิดที่มากที่สุดในเวลาที่สั้นที่สุดเราห้ามซ้ำ แล้วทำอย่างเงี้ยกับอีกองค์กรหนึ่งอะที่มันไม่เคยทำอะไรเลยมันจะทำอย่างหนึ่งกลัวละ ความต่างเห็นไหม ความต่างนี้ลิบลับเลยเพราะฉะนั้น ในมุมมองของเราเนี่ย ผมอยากให้มองว่าการทำผิดเนี่ยจริงแล้วเนี่ยถ้าเราทำในเรื่องของการพัฒนาที่ดีขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเรามองในมุมมองของคนรอบข้างมากเกินไปเราจนไม่กล้าทำอะไร แล้วอย่างหนึ่งเราพูดถึงปัญหาเนี่ยจริงปัญหาเนี่ยมัน มีเยอะแต่เรามาโฟกัสที่ตัวเราเองจริงเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะแก้ปัญหาเนี่ยนักออกแบบอะไรต่างๆเนี่ย เรามองบางทีอาจจะมองแคบไป แต่จริงแล้วปัญหาที่มันใหญ่ไปกว่านั้นคืออะไรครับ ปัญหาโลกใช่ป่ะถ้ารูปนี้จริงถ้าชัดนะโอ้โหเป็นรูปที่แบบผมชอบมากเลย โลกมันวุ่นวายดีอะนะครับเคยได้ยินคำว่านี้ไหม ที่ไหนมีปัญหาที่นั่นมีโอกาส ได้ยินใช่ไหม แล้วถ้าพูดถึงประเทศไทยเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาเยอะไหม เยอะโอ้โหสุดยอดเลยเพราะฉะนั้นผมบอกเลยประเทศไทยนี่เป็นประเทศระดับต้นๆของโลกนะที่มีโอกาสที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จเยอะที่สุดในโลก